เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2566 นายสมมาตร มณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมคณะผู้บริหารจากส่วนกลาง ได้เดินทางมาตรวจติดตามงานของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่สกลนคร พร้อมมอบนโยบายการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ในสังกัด ต่อมาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรป.กลางโพนยางคำจำกัด เกี่ยวกับที่ดินราชพัสดุ แปลงหมายเลขทะเบียนที่สน.1227 บางส่วน ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ที่กรมธนารักษ์ให้เช่าทำประโยชน์ ประกอบกิจการของสหกรณ์ บริเวณที่จัดให้สหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรป.กลางโพนยางคำจำกัด เช่าเพื่อประกอบการเกษตร เนื้อที่ประมาณกว่า 380 ไร่ เช่าเพื่อประโยชน์อย่างอื่น โรงฆ่าสัตว์และอาคารสำนักงาน เนื้อที่ประมาณกว่า 9 ไร่ และมีการจัดทำสัญญาก่อสร้างอาคาร ยกกรรมสิทธิ์ให้กระทรวงการคลัง เนื้อที่ประมาณ 1 งานเศษ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีการใช้ประโยชน์ไม่ตรงตามวัตถุการเช่าที่ราชพัสดุบางส่วน จึงได้แจ้งให้สำนักงานธนารักษ์พื้นที่สกลนครดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
วันนี้นะครับผมก็พร้อมคณะทีมงานนะครับ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางและก็ทางพื้นที่นะครับ ได้ลงมาตรวจนะครับ พื้นที่นะครับโรงฆ่าสัตว์นะครับ ของกรมปศุสัตว์ที่ สร้างไว้นะครับโดยให้สหกรณ์โพนยางคำนะครับ ได้ใช้ประโยชน์เป็นโรงฆ่าสัตว์นะครับซึ่งพื้นที่เดิมบริเวณนี้นะครับ สหกรณ์โพนยางคำนะครับก็ได้เช่าอยู่แล้วเนื้อที่380 กว่าไร่นะครับก็ใช้ประกอบการ ในเรื่องของบริหารจัดการเรื่องเนื้อโพนยางคำนะครับก็เป็นที่รู้จักและก็โด่งดังอยู่แล้วนะครับบางประเภทนะครับ ที่ การใช้ประโยชน์นะครับยังไม่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะ โรงฆ่าสัตว์ในส่วนนี้นะครับตอนนี้สร้างอยู่บนที่รับพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ สน.1227นะครับ ในส่วนนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ดำเนินการจัดให้เช่าให้ถูกต้องนะครับแต่ก็ได้สั่งการให้ทางธนาคารพื้นที่นะครับประสานกับส่วนราชการเจ้าของงบประมาณคือกลุ่มจังหวัดนะครับแล้วก็ได้เรียกทางสหกรณ์โพนยางคำนะครับมาจัดทำสัญญาเช่าให้มันถูกต้องเพราะว่าต่อไป เนื้อที่จะเข้าสู่ระบบมาตรฐานของ GMP อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ดำเนินการในเรื่องของสถานที่อาคารอะไรก็ดำเนินการให้มันถูกต้องตามระเบียบของราชการซึ่งก็ได้คุยกับทางสหกรณ์แล้วก็สหกรณ์ก็ไม่ได้ติดขัดประเด็นอะไรนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติตามระเบียบของราชการแต่ว่าขออัตราผ่อนปลนอัตราผ่อนปลนอย่างเดียวนะครับเนื่องจากสหกรณ์เองต้องแบ่งปันผลกำไรไปยังสมาชิกผู้เลี้ยงวัวนะครับโคขุนใช่ไหมครับท่านซึ่งในส่วนนี้ก็ได้กำชับว่ากรมธนารักษ์เองก็อาจจะช่วยเหลือให้เต็มที่นะครับในเรื่องของการดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบครับผม
ขณะที่ช่วงบ่ายของวันเดียวกันนายสมมาตร มณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะผู้บริหารจากส่วนกลางและธนารักษ์พื้นที่สกลนครได้เดินทางลงตรวจสอบที่ราชพัสดุซึ่งเคยใช้ประโยชน์เป็นเรือนจำในจังหวัดสกลนครมีเนื้อที่10ไร่ตั้งอยู่ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครต่อมาได้ย้ายไปก่อสร้างใหม่จึงส่งคืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์ ซึ่งปัจจุบันกรมธนารักษ์ได้อนุญาตให้เทศบาลสกลนครได้ใช้พื้นที่เพื่อทำประโยชน์สาธารณะต่อไป
บริเวณนี้นะครับที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบริเวณที่ เรือนจำสกลนครนะครับ ได้ส่งคืนพื้นที่เนื่องจากเรือนจำได้ย้ายไปอยู่ที่ข้างนอกนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ประมาณ10ไร่นะครับและก็ยังมีอาคารนะครับ ที่อายุประมาณ100 กว่าปีนะครับตอนนี้ก็ได้ทางกรมธนารักษ์ก็ได้อนุญาต ให้กับเทศบาล สกลนครนะครับได้ใช้ทำเป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าอาคารนี้นะครับ เป็น สิ่งหนึ่งที่หาดูยากแล้วนะครับต่อไปเข้าเกณฑ์ลักษณะอาคารที่มีคุณค่า ทางประวัติศาสตร์นะครับและก็ เชื่อมโยงนะครับกับความรู้สึกของคนสกลนครนะครับกรมธนารักษ์ก็ได้ สนับสนุนนะครับให้เทศบาลสกลนครได้ใช้พื้นที่เกือบ10ไร่ พร้อมอาคารนะครับได้เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับเพื่อให้คนที่ได้มาท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนครนะครับได้มาท่องเที่ยวและก็สามารถเชื่อมโยงกับ พื้นที่หนองหานนะครับซึ่งสามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับในอนาคตนะครับผม
ต่อมาในวันที่ 30 มีนาคม 2566 นายสมมาตร มณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะผู้บริหารจากส่วนกลางและธนารักษ์พื้นที่หนองคายได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่นค73เนื้อที่1งาน70ตารางวา ตั้งอยู่ในตำบลพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายซึ่งเคยใช้ประโยชน์เป็นอาคารสำนักงานด่านศุลกากรศรีเชียงใหม่เดิมต่อมาหลังจากได้รับการจัดสรรงบประมาณตามโครงการบูรณาการเขตพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อก่อสร้างด่านศุลกากรหนองคายและลานตรวจสินค้าแห่งใหม่จึงได้ส่งมอบคืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์นำไปใช้ประโยชน์
ค่ะสำหรับจุดเด่นของแปลงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทำเลชั้นเยี่ยมของพื้นที่การค้าอยู่กลาง เมืองของ อำเภอศรีเชียงใหม่เป็นย่านที่มีการจัดกิจกรรมอยู่บริเวณด้านหน้าของลานกิจกรรมของลานพญานาคของศรีเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมีการพัฒนาให้ได้เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดมูลค่าจากที่ดินแปลงนี้ให้กับผู้ประมูลนะคะอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการนะคะที่มองเห็นศักยภาพของพื้นที่แปลงนี้นะคะมาพัฒนา ที่ราชพัสดุด้วยกันนะคะ เราเองก็จะดำเนินการเปิดประมูลในช่วงประมาณปลายเมษา 2566 นี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ
พื้นที่แห่งนี้มีทำเลที่เหมาะสม มีพื้นที่ติดต่อกับแม่น้ำโขง ซึ่งฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเป็นเวียงจันทร์เมืองหลวงของประเทศลาว และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ กรมธนารักษ์จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว ด้วยการเปิดให้เอกชนเข้าร่วมประมูล เพื่อจัดเก็บรายได้เข้ากระทรวงการคลังต่อไป